สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ
ก็ได้ขนมมาเด็กน้อย
มื้อนี้บ่าวอ้ายเพิ่นพาน้องขวัญข้าวลงมาหลิ้นอยู่วัดเนาะพี่น้อง
แต่ละพ่อนะแล้วที่อะไร
แต่เช้าๆ เลย ตะเว็นยังบ่ได้ขึ้นซ้ำ อากาศเปลี่ยนแปลง คนเฮาก็เปลี่ยนไปเนาะพี่น้อง เปลี่ยนไปแบบใด ร่างกายเนาะ รู้สึกแบบตื่นเช้า แบบรู้สึกคือแบบสิบ่สบายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเข้าฤดูหนาวแล้วตอนนี้ บ่าวอ้ายเพิ่นพาน้องขวัญข้าวมาหลิ้นอยู่วัดเนาะ มากราบครูบาเพิ่น เพราะว่าครูบาเพิ่นนะเคยเห็นรูปลูกบ่าวอ้ายพ้อแต่ในโทรศัพท์พี่น้อง ยังบ่เคยเห็นตัวจริงเนาะ อยู่นี่เลยจ้า น้องขวัญข้าว จ๊ะเอ๋ รดน้ำ รดน้ำ รดน้ำต้นไม้ ธุจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีเป็นไหม
จ้า สวัสดีจ้าก่อน
ธุจ้า พี่น้อง เพิ่นใส่แล้วชุด <laughs> ชุดที่น้องโตเกียวซื้อให้ <laughs> สวยไหม น้องข้าว ชุดสวยไหม ชุดสวยไหม ชุดใครซื้อให้ ชุดใครซื้อให้ ล่ามเพียงตีนเลยพี่น้อง ชุด <laughs> พอดีเลย เอาไว้ใส่บัดใหญ่
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
ไปรด ไปรด รดต้นชมพู่ ชมพู่ก็กำลังเป็นหมากอีกพี่น้อง เอ้า ย้านแท้บัดนี้ ย้านข้อยแท้บัดนี้ คือพี่น้อง FC เพิ่นว่าสาวสุขเว้าผิดเนาะ เอิ้นตัวเองว่าน้าเนาะ คือสาวสุขเป็นน้องของบ่าวอ้ายก็ต้องเอิ้นตัวเองว่าอาเนาะ ถ้าว่าผู้ชายก็เป็นอาว พี่น้อง FC เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าน้องขวัญข้าวเพิ่นฮ้องเป็นแต่น้าพี่น้อง น้าสุขว่ะ ไปฮ้องสาวสุขมื้อเช้านี่ <laughs> น้าสุข ไปปลุกน้าสุขวะ น้องข้าว น้องข้าวไปปลุกน้าสุขบะ ไปปลุกอาสุขบะ น้องข้าว น้องข้าวทำอะไร
รดน้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้ น้องข้าว
ต้นนั้นนี่ เอาให้ครูบาหด
ผมว่าเสียดายเด้ มันหล่นมาเลย สองพวงมันหล่น โอ้ย เสียดาย
สองพวงผูกฟ้า
หล่น
พี่น้อง ชมพู่หล่นถิ่มเนาะนี่
เทื่อที่ห้าว่าสิ
เทื่อที่ห้าละ
เออ ในปีนี่ฮะ
เอ้า
เออ ห้าเทื่อเลยนะ
หมากหล่นเนาะ
มันมีทางไม่ในยอดมันหมาก
ใส่ปุ๋ยได้ครูบาเนาะ มันหล่น
โอ้ สิตัดฮะ
บำรุงปุ๋ยเนาะ มันหล่นมา
ปุ๋ยแล้วก็มีไข่ได้มีเนาะ เขาฉีดเนาะ ฉีดบ่ได้มัน มันหล่นนะ บำรุงมัน
ตามก้นพ่อต้อยๆ พี่น้อง อ้าย อ้าย ลองห่างเพิ่นดูหา เพิ่นฮ้องพ่อ พ่อนะคะ เพิ่นฮ้องพ่อเบิดมื้อพี่น้อง หาพ่อบ่เห็น โอ้ย กระโปรงหั่นเนาะ
ไปเด้ กันหักเลยเด้ กระโปรงกันลาบอยู่
เออ กระโปรงลาบ โอ้ยโอ้ย ล้มล้มล้ม <laughs> ย้านแฮงบ่แน่มันทาง
ครูบาเฮ็ดหยังเนาะ
สมชื่อเลยเนาะ
พี่น้อง
หากเฮ็ดแล้วบ่ครูบาเด้
เอามาแล้วว่าในมือเดียวนั่นแหละ เร่งเอา เพราะว่าเวียกมันหลาย
หลังคาเฮือนครัวนะ ครูบาเพิ่นได้ปัจจัยมาสร้างแล้วแล้วเนาะพี่น้อง นี่ มุงแบบเมซันทีนเนาะ แล้วแล้ว ตอนนั้นยังบ่ได้มีหลังคาเนาะ ตอนที่มื้อเฮ็ดบุญหั้นนะ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว เฮือนครัว พาน้องขวัญข้าวมาเลาะลิ้น เลาะเล่น
เดินไหม เดินไหม
เลาะเล่น เดิน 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 เดินหน่อย
เจ้าบ่ละ บ่ได้ แต่ว่าข้อยสิตัดตัวนี้ออก แล้วข้อยสิเสียบใหม่ แบบเสียบยอดเจ้า
มะม่วงหยังนี่ครูบา
บ่ได้เลย ปล่อยเลย
เขียวใหญ่กว่าเขียวเสวย
เขียวเสวย โอ้
ปล่อยเลยครูบา มันจะออกอยู่
ที่ว่ามันกรอบๆ หวานๆ เนาะ
ที่ว่ามันอันนั้นได้ มันเป็นเพี้ยแบบยามฝนได้ ออกบ่ เนาะ เพราะว่าตัวนี้มันติดอยู่เนาะ ติดในเยื่อมันเนาะ
ต่อตัวนี้
มีแต่ตัวนี้มันตาย เดี๋ยวเอาเพื่ออันนี้เราเด้ มันนั่นมันจำเป็น มีไฟ
ดู มันดูเนาะ
ไปกราบธาตุปู่ไป ไปกราบธาตุปู่ ตะเว็นยังพอได้ขึ้นพี่น้องนี่ ท้องฟ้าในมื้อนี้กะคือมืดเนาะพี่น้อง อันนี้นี่แม่นต้นมักตาลบ่ครูบาตัวนี้
แม่นแหละ
พี่น้อง ต้นมักตาลมีต้นหนึ่งเนาะ อยู่วัดเนาะ
เดี๋ยวมาเก็บไว้ให้เป็นบ้านเก่าบ้านแก่
โอ้ บัดเพิ่นขึ้นนี่งามเลยได้นี่เป็นต้น
แม่นละ นี่จะรักษาฮากมันน่ะ
โดย
ไว้มันแรง
อันนี้ก็เป็นต้นโพธิ์พี่น้อง อยู่หน้าธาตุพ่อเนาะ กราบธาตุปู่เลย ธุจ้า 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 ธุจ้าเป็นไหม น้องข้าว
เนี่ยก็ปล่อย
ธุจ้า เพิ่นแนมพี่น้อง เพิ่นงง ธุจ้า
พาเพิ่นมาเบิ่งแถวเช้านี่เนาะ
ธุจ้า
ปู่ ปู่เพิ่นว่า
ปู่
เพิ่นว่าเลยเนาะ
ອ້າຍບອກໃຫ້ຮ້ອງນ້າສຸກດູ ລອງຮ້ອງ
อาสุก อาสุก
เออ
เรียกอาสุกเด้ อาสุก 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 ยังเว้าบ่ออก
ຍັງເວົ້າບໍ່ອອກ ບາດເພິ່ນຢາກເວົ້າອອກ ເພິ່ນກໍເວົ້າອອກໄດ້. ມື້ເຊົ້ານີ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໄປຮ້ອງ ສາວສຸກວ່າ ຫາ ສຽງໃຜເນາະ?
ອາສຸກ
ບໍ່ເຄີຍມາ.
ບໍ່ເຄີຍມາ ຍັງງົງເນາະຄູບາເນາະ.
ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນນະ ນ້ຳຍັງບໍ່ໄດ້ລ້າງໜ້າລ້າງຕາເລີຍ.
<laughs> ບໍ່ລ້າງໜ້າເລີຍ ຄົນອັນນີ້ ໜາວແຮງ ໜາວມາກ. ເກີບໃໝ່ບໍ່ນີ້? ມື້ວານນີ້ເກີບຄູ່ສີແດງນະເຫ່ຍບໍ່?
ເຫ່ຍ.
ໂອ້ ເກີບເຫ່ຍພີ່ນ້ອງ ມາຫຼິ້ນລາວກະເກີບຈົນເຫ່ຍ.
ໄປທົ່ງນາປະ.
ໄປ ອອກໄປພຸ້ນລະ.
ຂຶ້ນລົດກັບນ້າສຸກບໍ່?
ນ້ອງຂ້າວ ຂຶ້ນລົດໄຟຟ້າດູ ອ້າຍລອງພາຂຶ້ນລົດໄຟຟ້າດູ. ນ້ອງຂ້າວ ເອົາຢືນ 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 ຢືນ ຢືນ ຢືນ.
ໄປ ໄປທົ່ງນາກັນ ຈັບ ຈັບ.
ສາວສຸກຈັກຊິອຸ້ມໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບຸນດົງໝາກງິ້ວບໍ່ຄູບາ? ບຸນແຈກ ຫຼືວ່າບຸນ ໂອ້ ບຸນກອງເຂົ້າ. ເອົ້າ ແລ້ວວັດບ້ານເຮົານີ້ບຸນກອງເຂົ້າມື້ໃດຄູບາ?
ໂອເຄ ວ່າຊິຈັດໄວໆຢູ່ລະ
ໄວໆນີ້. ໂອ້ ໂອ້ ຍາຍທາລົງມາວັດເດີພີ່ນ້ອງ.
ເອົາໄດ້ໄປເອົາ
ຫາກະເຫັນບໍ່ຍາຍທາ? ວະ
ເຂົາກໍໃຫ້ເອົາມາຢູ່ເນາະ.
<laughs>
ໂອ້ຍ ແພງເດ້ດູອັນນີ້
ສະຫວັດດີຈ້າກ່ອນ
ຫວັດດີຈ້າ.
ສະຫວັດດີຈ້າ. ໂອ້ຍ ແພງເດ້ລູກ.
ຫວັດດີຈ້າ. ເພິ່ນງົງເລີຍ ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຫັນຍາຍທາ.
ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຫັນເດ້. ເບິ່ງມັນນີ້ຄືທາງອັນໂຕຂຽວເນາະ.
ວະ
ຄືຍັງສຸກ
ບໍ່ ມັນຫາກບໍ່ມີດັງ ຢາກມີດັງ.
ໜ້າຄ້າຍ
ຕາຍໂຕຂຽວ
ໜ້າຄ້າຍໆພໍ່ເພິ່ນຫັ້ນລະ.
ເອີ ມັນຫາກບໍ່ມີດັງ.
ໂອ້ຍ ແພງ ຄໍນີ້ຄໍແມ່ຍ່າມັນເລີຍນີ້.
ວະ ໜ້າຜາກ ໜ້າຜາກກັບແມ່ຍ່າ.
ວາສະໜາເດ້ ພໍ່ພະເບິ່ງນີ້ຫາ.
ວະ
ເບິ່ງດູຄໍຫາ.
ຄົນມີວາສະໜາບໍ່?
ໂອ້ ຄົນມີວາສະໜາເດ້ ຄໍຫັ້ນນະນີ້.
ໂອ້
ຄໍປົກປ້ອງຫັ້ນ. ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ນ້ອງຂວັນຂ້າວເອີຍເນາະ. ເພິ່ນກຳລັງເອົາຂອງກິນລົງມາຈັງຫັນ. ໄປ ຂີ່ໄປເລີຍອ້າຍ. ເອົາຂອງກິນລົງມາຈັງຫັນເນາະ ໜ່ວຍຍາຍທາເນາະມື້ນີ້ ກັບແມ່ແພເນາະ. ສ່ວນໜ່ວຍສາວສຸກນະ ມື້ວັນພຸດພຸ້ນເນາະ.
ບາຍບາຍແລ້ວ.
ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍໜ່ອຍ ບາຍບາຍ. ເອົານົມໄໝ ເອົານົມໄໝ ບາຍ. ເອົານົມ ເອົານົມໄໝ?
เอานม ถ้าเอานมต้องให้รักก่อน ให้อุ้มหน่อย
ให้
อุ้มหน่อยได้ไหม อุ้มหน่อย เนาะ อุ้มหน่อย เดี๋ยวอุ้มพาไปซื้อนมเนาะ ไปไหม ไปไหม ไปซื้อนมนะ ไปไหม
ไปนะ
ไปไหม ถ้าไปลงมาอุ้ม ลงมาให้อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย จับมือหน่อย
<laughs>
เอาจับมือหน่อยก็ได้ จับมือหน่อย
ยังย้านอยู่
พี่น้องเบิ่งว่ายังย้านอยู่ จับมือหน่อย
ไปไป
น้องข้าว จับมือหน่อย ไป ไปซื้อนม
ซื้อนมไปนะ สุกปะ เออ อาสุกไป อาสุกไป
ไป ไปซื้อนมไป ไป อยากได้ตังค์ซื้อนมไหมเนาะ จะพาไปซื้อนม ไป
ไปทุ่งนากันดีกว่า
ไป ไปหาย่าหวาบัดนี้ ไปหาย่าหวาเร็ว พี่น้องสมุนเฮาลงมาเบิดเลยเด้อผู้ ลงมาคุ้มกัน ไปบัดนี้เมือ ไป ไป โบโซน เมือ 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 เบิดมื้อบ่ได้เฮ็ดหยัง นางโซนกับนางโบไล่กัดเดียวแบบนี้แหละ บายบายหน่อย กินนมไหม กินนมไหม นี่ร้านนมนี่ กินไหม กินไหม ไปเอานมไป ไอ้ พามาซื้อนม กินนมไหม กินนม ไป ไป ไปซื้อนมไป พี่น้อง พาน้องข้าวเพิ่นมาแวะซื้อขนมก่อน สาวสุขถามเพิ่นว่ากินนมบ่ กินนมบ่ เพิ่นว่ากิน เพิ่นว่าเนาะ นม เอานมอันไหน น้องข้าวเลือกเลย นมตัวไหนน้องข้าว ฮะ ตัวไหน ฮะ อะไรอ้าย เพิ่นว่าแนวใด นี่ขนมนี่บ่
เช้าแท้
นมตัวไหน นี่เพิ่นบ่ฮู้เลือกพี่น้อง มันหลาย นี่เพิ่นว่าจักเพิ่นสิเอาตัวใด เอาตัวที่เพิ่นกินได้นะอ้าย อันนี้บ่
ละพันบาท
อันนี้บ่น้องข้าว
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ ก้มหัวด้วย ก้มหัวด้วย เอ้ย นมเด้บ่ บ่นม น้องข้าว
น้องไม่กินนมแล้ว
กินแล้วเนาะ มาจ่าย บอกอีกบ่น้องข้าว
มีแล้ว มีแล้ว
อ่ะ มีละ เอานมถุงเดียว น้องข้าวเพิ่นว่าบ่กินหลายเนาะ เพิ่นว่าเนาะ ไปบาดนี้ กลับบ้านเรา เฮ้ย กินนม ข้าวจ๋า นะ พี่น้อง ฮ้องข้าวจ๋า เพิ่นก็สิขานว่าจ๋าโลดได้ ข้าวจ๋า เพิ่นก็ขาน ไหนพ่อจ๋าอยู่ไหน รักพ่อจ๋าไหม จุ๊บแก้มพ่อจ๋าหน่อย จุ๊บแก้มพ่อจ๋าหน่อย เพิ่นจ๋านี่เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย คันพ่ออุ้มละสุดใจแล้วพี่น้องเอ้ย ไผอุ้มก็บ่ได้ละ บ่าวอ้ายเพิ่นพาน้องขวัญข้าวแวะหลิ้นกับน้องเหมยพี่น้อง หลานยายทาเนาะ หลานผู้เพิ่นพา หลานผู้เพิ่นนั่นลงจังหันเมื่อกี้นี่เนาะ อันนี้มาเล่นกับเพื่อน มีเพื่อนแล้วบัดนี้ มาเล่นกับเพื่อน โอ้ มีเพื่อนพี่น้อง ทรงผมคือกันเลย เพื่อนก็ได้
ชื่อหยัง
เฮ้ย
เหมยบ่
ทรงผมคือเดียวเลย
เหมยบ่
อันนางเหมยจักปีแล้วก็เอ้ยมี เออ 5 ปี
อันนี้เอาน้องให้ น้องให้ เอาน้องหน่อย
เหมย อุ๊ย ไม่เล่นกับน้องเลย ชวนเพื่อนเล่น น้องข้าว ชวนเพื่อนเล่นสิ ถามเพื่อน เพื่อนทำอะไร
อันนี้ก็บ่ได้ช่วยเลย
ยังบ่ได้ช่วยได้นะ ขวัญข้าว เพิ่นเฮ็ดเสาพี่น้อง เพิ่นเทเสาเนาะ
เออ นี่เสาเฮาสิเทแบบเราเลยแหละ
บ่าวอ้ายก็สิลงมือเทแบบนี้เนาะ เสาเฮาก็เนาะ เสาอัน มันต้องมีแบบอยู่พุ้นเนาะ เฮ็ดเป็นบ่อ้ายแบบ
เป็นอยู่เนาะ คือสิเอาไปล้อมฮั้วนาเพิ่นเนาะ
ล้อมฮั้วดินเพิ่นอยู่ในเมืองสวรรค์เนาะ อยู่พุ้นเลยเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง เพิ่นกำลังสิขนมากองไว้อยู่พี้เนาะ มันแห้งแล้ว เทมา โอ้ ได้หลายเติบแล้วได้
ได้ก็ 200-300
โอ้ ประมาณ 2 เดือนนี่บ่ น้องข้าว ชวนเพื่อนเล่นสิน้องข้าว เหมย เล่นกับน้องแน่ เล่นกับน้องแน่ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้เหมย
จักโมง
ฮะ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
จักโมงแล้ว
ประมาณ 6 โมงครึ่ง 6 นี่ล่ะ ประมาณ 7 โมง เหมย เล่นกับน้องแน่เหมย
แม่นบ่
ดอกสะมัง
ดอกสะมัง งามเลยค่ะ ขวัญข้าวเพิ่นอยากเล่นนะพี่น้องเอ้ย แต่น้องเหมยเพิ่นบ่เล่นบัดนี้ มาแล้ว ยายทาเพิ่นมาแล้วพี่น้อง มาไวขนาดยายทา
เออ เล่นนำกันเนาะ
คือโตเกียวเด้
คือโตเกียวยายทาเพิ่นว่า
อันน่ะคือโตเกียวนะเนาะ
แพงเอ้ยเด้
หน้าจะม้ำ
โอ้ย
<laughs> เพิ่นเบิ่ง เพิ่นบ่เคยเห็น
เพิ่นบ่เคยเด้ เพิ่นเคยเห็นเด้
มันกะลิ้นบ่เปื้อนนะ มันกะได้ คันมันบ่อยู่นำขี้ดินขี้ดอน
นางเมยก็บ่ลิ้นนำเลย
เมยย้านอยู่ยังเอา
เมยยังอาย
เพราะนี่เจนนี่เวลามันสิจูงแขนเลาะไปเบิ่งก่อนมันก็จูง
ว่า โอ้ ลงไปแว่ลิ้นนำมันเจนนี่
อีเจนนี่
ตื่นแล้วบ่
บ่ได้ย้านตื่นแล้วไข้ว่านี่ล่ะ
เออ
เจนนี่แต่มันบ่เว้าแล้วอะนะ
เนาะ นางเมยรถมิดอาย
อันนี้เด้อเอ้ย
โอ้ จับเพิ่นได้อยู่เลย
บ่ดิ้นนำไผได้หมอนี่
โอ้ สมพ่อบ่ติดโรงเรียนเนาะ
เออ
เมื่อย เมื่อย เมื่อยลิ้น
เออ เพิ่นแนมยายทา แนมขนาด เพิ่นบ่เคยเห็น
นางเอ้ย ไปไข่ให้แม่แพ้น่ะนางเอ้ย
เฮ้ย จ๊ะเอ๋ น้องข้าว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าหน่อย
โอ้ย
เพิ่นหนาวเพิ่น
ผู้ใดสิเมือนาง ไปใส่พ่อเจ้า อันนั้น
ได้ใช้พ่อ เอิ้นพ่อดู
เอิ้นพ่อดู อันนี้พ่อผม
พ่อ เอิ้นพ่อดู พ่อไปไหน
โอ้ย
โอ้ย สิบี้แล้ว บี้แล้วพี่น้อง โอ้ย ถามหลายบี้แล้ว อุ้ย
พ่อจ๋าอยู่นี่ไง
เอิ้นพ่อไว้ เอิ้นพ่อไว้ บี้ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
อ้า พี่น้อง
ไป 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 ดู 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 ไป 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 นี่ นี่ ดูครับ
ขาดพ่อบ่ได้เลย ห่างพ่อบ่ได้ ไผอุ้มก็บ่ได้
ติดพ่อเนาะ
ติดพ่อ จุเฮายังบ่ได้อุ้มเลย ยายทาเอ้ย ตั้งแต่มา
เอ้ย เอ้ย อันนี้
ไป บาดนี้กลับ บาดนี้ให้แล้ว เอาไหมชุดสวย เอาไหมชุดสวย เอา น้องข้าวอยากได้ชุดสวยเหรอ ฮะ เอาไหม
เอา
โอ้ พี่น้องเอา เพิ่นว่า ป๊าดโต้ เว้าชัดไปเลยได้คำว่าเอานี่ เพิ่นกำลังเฮียนเว้าเนาะ บางเทื่อก็เว้าออก บางเทื่อก็เว้าบ่ออก แบบมันคาในคอเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> ไปๆ ถึงบ้านเราแล้ว ถึงบ้านเราแล้ว ไปเอาชุดสวย
เรียกย่าหน่อย
ย่า เรียกย่าหน่อย
ย่า
ย่าเพิ่นจูดหญ้าอยู่หลุมบุพี่น้อง
ย่า เรียกย่าหน่อย
มาฮอดแล้ว ย่าก็แนมหลาน <laughs> หลานก็แนมย่า แต่เรียกบ่เป็นบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุข เซโน Beauty แหน่เด้อ สบายดี บาย